Welcome to Feedpod.
เป็นเวลากว่าหนึ่งปีที่ควิซโชว์พอดแคสต์สายพันธุ์ไทยได้เปิดให้ทุกคนเข้ามาท้าทายคำศัพท์
และนี่คือรายการ What's the word คำไหนคำนั้น
เพิ่มเวลาครับ
ภาษาอังกฤษนะฮะ กูตกนะฮะ
หวาน
ตอนนี้ก็เอาร้อยไปก่อนละกันค่ะ
จาก สิบสอง คำพิชิตพันสู่ภารกิจครั้งใหม่ สิบสอง ขั้นพิชิตพันห้า สามคนจะต้องรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อชิงเงินรางวัลสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
และมิมิเป็นคำตอบที่
ในซีซั่นใหม่ของ What's the Word คำไหนคำนั้น
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
What the Word คำไหนคำนั้นครับ พอดแคสต์ควิซโชว์สายพันธุ์ไทยครับ ที่จะพาทุกคนเข้าสู่ภารกิจ สิบสอง คำถาม เพื่อพิชิตเงินรางวัลสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
พบกับพวกเราได้นะครับ ทุกวันจันทร์เว้นจันทร์เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ทุกช่องทางของ Feedpod นะครับ
จบยุคดีผู้เล่นเดี่ยวกันไปแล้ว สิบแปด
อืม
ครั้ง สิบเจ็ด ผู้เข้าแข่งขัน ก็เงิน หนึ่งพัน ก็ยังอยู่ในกระเป๋า
ก็ไม่มีใครไปได้ถึงตรงนั้นสักที
สบายใจ ใช่ครับ เราก็เลยมีการปรับกติกาใหม่ยกเครื่องเลย เรียกได้ว่าจากที่เราเล่นกันคนเดียวเนี่ย เขาเคยมีสุภาษิตสำนวนหนึ่งกล่าวไว้นะว่าคนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย
แล้วก็สามคน
สามคนน่าจะรอดเลย
อืม จะรอดไหม หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นไป ต้องมาดูกัน
สำหรับกติกาใหม่ของเราตรงนี้นะครับ คุณก็สามารถฟอร์มทีม ไม่ว่าจะเป็นทีมเพื่อน ทีมครอบครัว หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักเลยแต่อยากมาเล่นเกมเพื่อพิชิต หนึ่งพันห้าร้อย บาทของเรานะครับ ก็สามารถสมัครกันได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 Feedpod นะครับ ตามที่เรามีระบุอยู่ใน description นะครับผม
เข้ามาเยอะ
ก็ฟอร์มทีมมาครับกรอกรายละเอียดให้พร้อมนะครับกรอกรายละเอียดในฟอร์มให้เรียบร้อยแล้วรอทีมงานติดต่อกลับไปนะครับ ถ้าคุณโชคดีทีมงานติดต่อกลับไปคุณก็มีสิทธิ์มาลุ้นเงินรางวัลกับเราสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
พบกับพวกเขาดีกว่า
เราเชิญผู้แข่งขันมาเลยดีกว่า และนี่คือผู้แข่งขันทีมต่อไป
แค่คำว่าฉันเสียใจ ทดแทนกันไม่ได้
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ คุณก๊อง คุณนัทนะครับ แล้วก็คุณเปเล่ สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยว
อืม
ครับ
ให้แต่ละคนแนะ
สวัสดีครับ
แนะนำสั้นๆนะ ผู้ชมผู้ฟังจะได้รู้ว่าเสียงไหนเป็นใคร
เอาก๊อกก่อน
อ่าผมกองครับ อืม
อ่า
ขอบคุณมากครับผม
อืม
ได้ความรู้ขึ้นเยอะเลย
ก็ให้มันพูดหน่อยเถอะ
โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าชื่อกองปุ๊บได้ความรู้ขึ้นเยอะเลยว่าชื่อกอง
ครับขอบคุณ
ชื่อจริงมันไม่รู้เลย
ถือว่าขอบคุณมาก ชื่อกองแล้วกัน
อ่า ชื่อกองทำแตกลายแตกลายพัดเออ ตอนเนี้ย
อ๋อ
การมาแข่งขันสองครั้งที่ผ่านมาครับ มีพัฒนาการยังไงบ้างครับ
อ่า ไม่มีอะไรเลยครับ
ไอ้นี่พัฒนาการสูงสุดอยู่ที่พัฒนาการตอนสิบเอ็ดเท่านั้นอะ
นี่กูห้ามใจไม่เล่นนะมุกเมื่อกี้ มีคนเล่นแทนกูไปแล้ว
และคิดว่ามาในรูปแบบทีมเนี่ย เราจะได้ไปไกลกว่าเดิมไหม
อืม ก็ก็น่าจะได้ไปไกลกว่าเดิม
อืม ก็เกาะ เกาะเพื่อนมาแล้วเนาะ
เออ
เกาะเกาะเพื่อนกินฮะตอนเนี้ย เกาะเพื่อนกิน
เออย้ำว่าไปไกลไม่ใช่ไปไกลๆเลยไม่ใช่นะ
ไม่ไกล
<chuckles>
จะบ้าเหรอ
ต่อมาที่คุณนัทครับ
ไม่ได้คุกิมิยะครับ
อืม
มั่นใจด้วยหน้าตาคล้ายกันครับ
อื
อืม
มั่นใจด้วย ครับ
ก๊อกก๊อกเหมือนมึงไม่เชื่อ
ไม่ ไม่เอาดีกว่า กูไม่เอาละ เดี๋ยวโลกธีรวัตรเข้ากู ไม่เอา อ่า สวัสดีครับผม นันทวัฒน์อ่อนโซเชียล อ่า แล้วก็นันทวัฒน์ เอ่อ ปากหมา แล้วก็นันทวัฒน์สริกาครับผม แล้วก็นันทวัฒน์สริกาครับ
ครับ
ครับผม นัทครับ นัทเองฮะ
เออมึงไปอยู่ด้วยกันสองคนเลยไป
อ่ะ ก็คนก็รู้แล้วว่าเนี่ย นัทนันทวัฒน์
เออ
คนนี้ไม่เคยมาคำไหนคำนั้นเลย
คนก็รู้ ไม่เคยมา มาครั้งแรกก็มาทีม พอจะมาทีมเสร็จพอรู้ว่าพี่เปเล่ก็ยินดีดีใจ แต่พอรู้ชื่อนึงก็ดีใจกว่าเดิมอีกว่า เออ กูน่าจะไปกันเลย อ๋อ ไม่ใช่ น่าจะช่วยๆกันได้
มีการเตรียมตัวยังไงบ้างเอ่ย
เอ่อ การเตรียมตัวคือการไม่เตรียมตัวครับผม
ก็คือไม่เตรียมตัวอะไร นั่นคือการเตรียมตัวที่ดีที่สุด
ก็คือไม่ได้เตรียมตัวอะไรครับผม เพราะนอกนอกจากว่าการอ่านคำอ่านอะไรทุกวันนี้
อืม
ถ้าสมมติเราเห็นผ่านตาเราจะมองคำเป็นรากศัพท์เลย เราจะค่อนข้างรู้อยู่แล้ว ยิ่งช่วงนี้ต้องมานั่งคิดคำถามนู่นนี่ด้วย
อืม
อื
ต้องรีเสิร์ชมาเยอะ
ม
ใช่
อ่ะ โอเคครับ คนสุดท้ายนะครับ คุณเปเล่นะครับ เจ้าของสถิติ หก ข้อ
เต็มปากเต็มคำเลยนะรายการเนี่ย กลืนก่อนไหมกลืนก่อนไหม
เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมรายการเราเป็นรายการที่แม้กระทั่งพิธีกรและผู้เล่นกินข้าวระหว่างแข่งขันกันได้
ทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอุ่นกับข้าว การทำธุระ
บอกแล้ว
ทำได้ทุกอย่าง
กินมา
ข้าวนะ
กินมาเสร็จปุ๊บอร่อยคำไหนคำนั้น
คำนั้น
อ่า
อืม
เอ้ย อะไรอ่ะ
อืม
อารมณ์เหมือนกับว่าเรามาทำการนี้ไงล็อกคอล็อกคอสปอนเซอร์
เข้าไหม?
โหเฮี้ยมากเลยไอ้
ต่อโฆษณากันได้นะครับ
ติดต่อโฆษณาครับ
ล็อกคอสปอนเซอร์มึงจะเข้าไหมรับปืนจ่อผมชื่อ เปเล่ธวัฒน์นะครับผมเปเล่เกมโชว์สตอรี่
อืม
อ่า
นะฮะแล้วก็ต้องต้องพังนะครับผม
อ่าซองต้องฟังซองต้องฟัง
โอ้เยี่ยมไปเลย
ตายละนี่มันแก๊งทะลวงซ่องเนี่ยพวกเนี้ย
<laughs>
อ่ะแล้วก็ลืมไปว่าเรทไหนแล้วโถ่ไอ้โถ่
เรตติ้งเป็นเพียงแค่ตัวเลขอะ
อ๋อ อี เอส อาร์บี
อ๋อ
อี เอส อาร์ บี ก็บอกไว้ว่าเรตติ้งเป็นเพียงแค่ตัวเลข
แล้วมีการเตรียมตัวไงบ้างครับ ที่จะมาแข่งขันตรงนี้ จากครั้งที่แล้วที่ทำไปไกลถึงครึ่งทางเลย
คราวที่แล้วที่คราวที่แล้วอ่ะไม่ได้เต็มตัวได้ได้ครึ่งทาง
คราวนี้ก็เลย
คราวนี้น่าจะเป็นแบบน่าจะเป็นแบบว่ามีเกณฑ์ลดลงมาคิดว่าขอให้เกินสามข้อแรกให้ได้ก่อน
พี่มั่นใจดิพี่เรามีชวัต
กูไม่เข้าใจเพราะมันนี่แหละ
ไม่บางทีคนเรามันคำถามบางทีมันตรงกับเรื่องคนนั้นไงบางทีเราไม่ถนัดคำทุกคำนี่
อืม
เออมันก็จะไปตรงกับคนบางคนใช่ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับเราสามคนเลยก็ได้วันนี้
เอา
นี่เป็นครั้งแรกที่เราเล่นแบบทีม เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือกติกา
ว้าว
ครับผมกติกาตรงนี้นะครับ เรามีการปรับใหม่นะครับ ที่ยังเหมือนเดิมคือเรามีคำถามทั้งหมด สิบสอง ข้อ เพื่อเงินรางวัลสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือหารกันคุณก็จะได้คนละ ห้าร้อย บาทกันเลย โดยแต่ละทั้ง สิบสอง ข้อครับ จะถูกแบ่งเป็น สี่ เลเวลด้วยกันนะครับ เป็นเลเวลที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงสาม เลเวลที่สอง ข้อที่สี่ถึงหก เลเวลที่สาม ข้อที่เจ็ดถึงเก้า และเลเวลที่สี่ ข้อที่สิบถึงสิบสอง นะครับ และมีขั้นเงินรางวัลดังนี้นะครับ สามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สามร้อย และ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในแต่ละเลเวลครับ เมื่อเข้าในแต่ละคำถาม พิธีกรจะทำการอ่าน keyword หรือคำสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคำถามข้อนั้นให้ หลังพิธีกรให้คำสำคัญเสร็จ ผู้เล่นในทีมนะครับ ทั้งสามคนจะต้องตัดสินใจเลือกคนในทีมหนึ่งคนมาตอบคำถาม เมื่อเลือกเสร็จปุ๊บ ผู้เข้าแข่งขันที่ต้องที่ต้องมาตอบคำถามจะได้ฟังตัวเลือกก่อนสองตัวเลือก เมื่อคำถามอ่านจบแล้ว เจ็ดวินาทีทำการจับเวลาทันที ถ้าคุณตอบไม่ทันภายในเจ็ดวิถือว่าผิดนะครับ ถ้าคุณตอบมาแล้วถูก คุณก็ยังอยู่ในเกมและได้รับหนึ่งข้อ แต่ถ้าคุณผิด คุณจะต้องออกจากการแข่งขันทันที แต่คุณก็ไม่ได้ออกไปไหนหรอกครับ คุณก็นั่งอยู่กับเพื่อนนั่นแหละ แต่แค่คุณนั่งอาจจะนั่งมาถมถุยเพื่อน
อืม แต่พอจะถมปุ๊บเพื่อนมึงผิดนะแว้แว้แว้
เนี่ยตรงนี้แหละที่ไม่น่า
<laughs>
โดยเราจะเล่นแบบนี้นะครับ ทุกเลเวล เลเวลละสามข้อ การที่คุณจะเคลียร์ในแต่ละเลเวลได้ คุณจะเคลียร์ได้ก็ต่อเมื่อ คุณตอบถูกทั้งสามข้อเท่านั้น ถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งผิด คนที่เหลือที่ยังตอบที่ยังอยู่ในเกม หลังจากจบข้อที่สามในแต่ละเลเวลแล้ว คุณจะต้องมาแก้ข้อที่ผิดให้มันถูก เพื่อให้มันกลับมาเป็นถูกสามข้อ เพื่อพิชิตเลเวลนี้ให้ได้ครับ และในเลเวลสุดท้ายครับ เลเวลที่สี่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไม่ว่าคุณจะเหลือกี่คน ไม่ว่าคุณจะเหลือกี่ชีวิต คุณจะถูกเหมารวมเหลือแค่หนึ่งชีวิตเท่านั้นครับ คุณทุกคนจะได้มาเล่นตอบคำถามพร้อมกันในเวลาเจ็ดวินาทีเท่ากัน และอย่างที่บอกครับ คุณมีแค่หนึ่งชีวิต ดังนั้นข้อสิบ สิบเอ็ด สิบสอง ถ้าคุณตอบผิด เกมจะจบลงทันที และคุณจะได้รับเงินรางวัลกลับบ้านเพียงครึ่งเดียว นะครับอ่ะเมื่อพูดถึงการตอบผิดครับไม่ว่าคุณจะตอบผิดในข้อใดก็ตามนะครับในเลเวลสองในเลเวลสามหรือในเลเวลสี่ในเลเวลสองกับเลเวลสามถ้าคุณไม่เหลือคนในทีมแล้วคุณจะได้รับเงินรางวัลเพียงครึ่งเดียวในขั้นการันตีล่าสุดตัวช่วยครับเรามีทั้งหมดสามตัวช่วยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนคำถามนะครับตัวช่วยคลาสสิกของเราถ้าคุณไม่มั่นใจคุณขอเปลี่ยนคำถามได้นะครับ
อืม
และเราทำการเปลี่ยนคำถามให้เป็นข้อใหม่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคุณจะถนัดหรือเปล่านะครับตัวช่วยที่สองครับตัวช่วยใหม่มาแล้วนะครับปรึกษาเพื่อนถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยเจ็ดวินาทีแล้วมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันหาคำตอบไม่เจอมันคิดไม่ออกอ่ะ
ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันอยากถามเพื่อน
คุณใช้ตัวช่วยนี้ได้นะครับทำเวลาให้สิบห้าวิแล้วก็ให้คุณสามารถสุมหัวถามเพื่อนได้นะครับว่าเฮ้ยคิดว่าข้อนี้ตอบว่าอะไร
เฉพาะคนที่ยังอยู่ในเกม นะเฉพาะคนที่อยู่ในเกมเท่านั้นนะครับที่จะถามกันได้
ครับและตัวช่วยสุดท้ายนะครับเปลี่ยนคนตอบครับตัวช่วยนี้นะครับถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยข้อนี้เพื่อนน่าจะตอบได้แหละขอใช้ตัวช่วยนี้เลยครับแล้วคุณเลือกคนในทีมมาคนหนึ่งคนนั้นจะต้องมาตอบแทนคุณนะครับถ้าตอบถูกก็ได้หนึ่งก็ได้หนึ่งข้อแต่ถ้าตอบผิดคนใช้ตัวช่วยต้องลงเองนะครับดังนั้นการใช้ตัวช่วยต้องตัดสินใจดีๆนะครับและในแต่ละเลเวลนะครับคุณมีสิทธิ์เล่นกันคนละหนึ่งข้อเท่านั้นหรือก็คือถ้าคุณเล่นไปแล้วคุณจะไม่มีสิทธิ์เล่นในข้อในชุดนั้นอีกแล้วกติกามีเพียงเท่านี้ครับพร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
บ้า
พร้อมนะ
เออพร้อม
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาเริ่มเล่นคำไหนคำนั้นกันเลยครับคำถามเลเวลที่หนึ่งนะครับ
ครับ
สามข้อแรกนี้ฝ่าไปให้ได้นะครับเพื่อสามสิบบาทนะครับ
อ้าวหมวดคำถามนะครับมีอะไรบ้างมาดูกันนะซองหรือคุณอยากเล่นอันนี้ต้องหรือคุณต้องการจะเล่นอันนี้ครับฟัง
ฟัง
มีซองมีต้องมีฟังนะครับ
ครับ
มัดซีนาบอนมัดซี
ใครอยากจะเล่นอันไหน
What do you mean What do you
นะ
ดูยูมีน
mean
เรา
วัดดูยูมีน
เราจะให้เวลาคุณปรึกษากันสักครู่นะคุยกันในทีมใครจะเล่นข้อไหนก่อนหลังนะ
ได้เลยครับ สามสิบนาทีเลยใช่ไหม
ครับสามนะฮะ
มา สามสิบวิ
สามสิบวิ
อ๋อสามสิบวิ
รายการไม่ต้องทำอะไรแล้วนะสามสิบนาทีนะ
แม่งหมดหนึ่งสามสิบนาทีนี่มึงอัดอัดเป็นไลฟ์สดเลยแหละ
อ่าเชิญปรึกษานะ
ได้เลยครับเรื่องราวของซองต้องฟังพี่ซองนี่อาจจะเป็นเรื่องราวของแพ็กเกจจิ้งก็ได้อ่ะพี่เล่นต้องใช่ไหมเรื่องการฟังเอาไงก้อง
พี่เล่นต้อง
อ่าผมฟังผม
อ่ะเรื่องฟังไปนั้นพี่ผมเลือกซองก็ได้
อ่าตามนี้เลยไหมฮะ
ตามนี้เลยก็แหละล็อกค่ะ
ตามนี้นะ
มัตตีนาบอนมัตตีนาบอน
ล็อกคอ เสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บล็อกคอสปอนเซอร์
ล็อกอีกแล้ว
อ่ะเข้าไหม
ขึ้นมุมจอแล้วเนี่ยขึ้นจนไอ้นี่แล้วเนี่ยมันจะไม่เขาจะไม่กล้าเข้าสิเนี่ยครับซื้อได้นะครับผมสามารถขายได้นะครับผม
อ่ะ โอเคครับ ในเลเวลที่หนึ่งของเรานะครับ คุณนัทนันทวัฒน์นะครับ เล่นในหมวดของซอง คุณเปเล่ณัฐวัฒน์ครับ เล่นในหมวดของต้อง และคุณก๊องชวัฒน์เล่นในหมวดของฟังนะครับ
กองตก
คิดยังไงกับสามหมวดนี้บ้างครับ ถามทีละคนเลย
มัดซีนาบน
<chuckles>
เอ่อถ้าซองในในในความคิดคือที่เห็นอาจจะเป็นเรื่องราวของเพลง หรือว่าอ่าเป็นอาจจะเป็นคำฝรั่งเศสหรือเรเนซองหรืออะไรเงี้ยพวกเนี้ยอาจ
อืม
เอาจดหมายก็ได้นะจริงๆ
จะออกมาเป็นแนวๆนั้นซองจดหมายก็ได้แพคเกจจิ้งซองกฎหมาย มันได้หมดอะมันคำว่าซองคือกว้างค่อนข้างกว้างนิดนึงแต่
แล้วคำว่าต้องล่ะครับ
ส่วนคำว่า คำว่าต้องเนี่ยเป็นเรื่องของเฉพาะเจาะจง
อา
คิดว่าน่าจะแบบออกไปในทางที่แบบว่าคำเฉพาะคำเจาะจง
เราจะข้ามฟังไปนะครับ <chuckles>
เฮ้ย
เฮ้ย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 ให้น้องผมเกิดบ้างให้น้องผมเกิดบ้าง
สัมภาษณ์ก่อน ให้น้องกูเกิดบ้างแป๊บนึงนะ
อาบอาบอาบไม่ได้คลอดลูก
แล้วใครไปบีบ
ไม่
พี่เปเล่ให้น้องเกิดเหรอใครไปบีบไว้ล่ะ
เออ ไม่ไม่ใช่บีบเรียกว่าอั้น
อ๋อใครไปอั้นไว้
ไอ้บ้า
ทำไมทำไมทำไม
ก็คิดว่าน่าจะ อ่า มันจะมีคำให้ แล้วเราต้องฟัง เออ มันจะมี มันจะมีเสียงให้เราฟังว่า คำเนี้ย
อ๋อ
ว่ามันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ย เอออันนี้ไม่รู้นะ
อ๋อ
อันนี้ไม่รู้ แล้ว แล้วแต่คน
อืม
พูดเหมือนทีมงานขยันนะครับ
อืม
เดี๋ยวนะ
<chuckles>
เชื่อไหมเชื่อไหมพอบอกว่าฟังเสียงปุ๊บนึกไอ้สองตัวนี้พูดในใจเลยก้องมาผิดทาง
ไม่นะ กองมาผิดทางแล้ว
มาแล้ว
ไม่น่าฟังขนาดนั้นนะ
อ้าว แต่ก็นั่นคือสิ่งที่คุณมโนไปเองนะครับเรียงจาก
เริ่มต้นที่หมวดของซองก่อนเลยครับ
ซองก่อน
ขอเชิญคุณณัฐธันทวัฒน์ครับ
ชุบกูด้วย
การชยุทธแฟนพันธุ์แท้นะครับ <laughs>
ใครก็ได้ชุบกูด้วย
หมวดของซองนะครับ ตรงนี้ อืม ฟังตัวเลือกก่อนครับ
ตัวเลือกนะครับ ระหว่าง กอไก่ครับ ห่อ หรือ ขอไข่ ซอง
หึ
คำถามข้อนี้ครับ เป็นคำถามที่เกี่ยวกับภาษาไทยนะครับ เป็นคำถามเกี่ยวกับภาษาไทยโดยตรงเลยนะครับ เข้าสู่คำถามเลยดีกว่าครับ
คำถามถามว่า ซองจดหมายมีลักษณะนามว่าอะไร
เจ็ดวินาทีจับเวลาครับ
ซองนึงขอไข่อะ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นซองครับ
หึปกติก็เรียกซองถ้าผิดก็ถือว่าเป็นการเสียค่าโง่ไป
อืม
อ ไม่คิดว่าแบบจดหมาย หนึ่ง ห่อ เงี้ย ซองจดหมาย หนึ่ง ห่อ
อ๋อจดหมายหนึ่งห่อเป็นขนมเลยนะอย่างนั้นนะ
<chuckles>
ขนมอะเพราะว่าไอ้คำว่าห่ออะมันใช้คำว่าซองเหมือนกันคือซองขนมห่อหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่าจดหมายมันควรจะเป็นซองเฉยๆเขาวาดอะไรของเขาวะน่ะตากูไม่ได้มองโจทย์เลยกูมองนู่นน่ะเขาวาดอะไรของเขาอะ
อือฮึ
อ๋อวาดซองอยู่
อ๋อไม่
อ๋อ
ไม่ต้องวาดไม่ได้มองโจทย์เลยมองมึงเนี่ยคนกำลังอธิบายอยู่ตายแล้วเขามองพี่หมดแล้วเนี่ยไม่ได้เกิดเลยอ่ะก็เป็น
อะไรบีบอะ
อา โอเค โอเคครับ <chuckles> เป็นซองนะครับ
เออ มันเออถ้าซองห่อถ้าซองห่อมันอาจจะแบบเหลี่ยมๆหรือเอาอีกเออมันก็เหลี่ยมเหมือนกันนี่หว่า
โอเคครับ
เอ้ย กูตอบซอง กูไม่ ไม่ ไม่เรื่องมาก
อ่าเพราะข้างในก็เปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วครับ
เออ เปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้ว
โอเคครับตอบมาเรียบร้อยครับว่าเป็นซองนะครับถ้าถูกทีมของคุณจะรับไปก่อนเลยหนึ่งข้อสิ่งที่คุณตอบมานั้น เป็นคำตอบที่ เดี๋ยวนะฮะคนข้างหลังนี่หน้าเหมือนเบงคี้มากเลย
อย่าอั้นเยอะ กูปวดเยี่ยว ปิดกูจะได้ไปเยี่ยวด้วย
และซองเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เอ อ เออ
ซองนะครับอ้างอิงความหมายจากอ่าพจนานุกรมออนไลน์ของราชดิษยสถานนะครับยังเป็นสถานอยู่นะครับเพราะเขาไม่อัพแพทสักทีหนึ่งนะ
อืม
<laughs>
ซองนะครับหมายถึงเครื่องใช้ที่มีลักษณะแคบ สำหรับสอดใส่สิ่งของ
อ๋อ
อื้อฮือ โอ้โฮ
สอดใส่สิ่งของ
อย่างอย่างเช่นซองธูปซองพลุ
ถูก
อ๋อ
ซองจดหมายซองบุหรี่ซองปืน นะครับตอนนั้นซองจดหมายเรียกเป็นซองนะ
ลูกซอง
ลูกซองไม่น่าเอาลูกใส่เข้าไปนะ
ลูก ลูกใส่ไม่ได้ ใส่ลูกไม่ได้ ลักษณะนามจึงเป็นคำว่าซองใช่ไหม
อ่ะยังไงแต่อย่างไรก็ดีครับคำถามข้อที่หนึ่งของทีมนี้ถูกต้อง
อย่ามาหลอกฉันให้ยาก เพราะฉันไม่ได้ดูคนนู้น ฉันดูโจทย์เสร็จ และฉันนึกสภาพออกว่าเมื่อกี้ดูโจทย์อยู่ไว้ตั้งใจเล่น แล้วเก่งก็ถามว่า เอ้ย ทำไมไม่เลือกห่อ อ๋อ เพราะว่าผมว่าพี่ไปได้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เป็นการฆ่ากันเอง
กูแบบ จุด จุดนำสายตาด้วยว่ามันต้อง ต้องส่งกับพิธีกร นู่น ดูเขาทำ
อ่ะตอนนี้นะครับคุณณัฐ นันทวัฒน์ตอบถูกไปแล้วนะครับเป็นการการันตีว่าเขายังอยู่ในเกมแน่นอน
ครับ
คนต่อไปนะครับที่ต้องมาเล่นต่อนะครับในหมวดของต้องนะครับขอเชิญคุณเปเล่ครับ
โฆษณาตรงนี้อย่างว่าง จะมีใครบ้างมาจับจอง มาครอบครองกันได้ ราคาไม่แพง มาคุยกันก่อนได้ที่ ฟีดพอด สองพันสิบเก้า แอท จีเมล ดอท คอม
ไปนะครับที่ต้องมาเล่นต่อนะครับในหมวดของต้องนะครับขอเชิญคุณเปเล่ครับ
<laughs> เตรียมตัวเลย
พร้อม เพื่อนนี่พร้อมมาก พร้อมทำให้เสียสมาธิ
พร้อมค่าเลยค่ะ
กับหมวดต้องนะครับขอฟังตัวเลือกครับ
อืมตัวเลือกข้อนี้ เหมาะกับเขาจริงๆนะ ระหว่างกอไก่นะครับ must นะครับ หรือว่าขอไข่ เม
ดูสีหน้าของเขาสิครับ
สวย
ใช่ตัวช่วยไหมอยู่
เหมือนพวกคุณเหมือนคุณปรึกษาอีท่าไหนไม่รู้แล้วโยนภาษาอังกฤษมาให้เขาคนนี้ ไม่พูดทำเพลงครับเข้าสู่คำถามเลยครับ
ถามนะครับถามว่า ข้อใดมีความหมายว่าต้อง
จับเวลาครับ
มัดครับ เพราะอย่างแรกเลยคือ จากที่เคยเรียนภาษาอังกฤษที่ปกติแล้วอังกฤษไม่ค่อยได้นะฮะ
อืม
อืม
ทุกวันนี้ยังคุยกับฝรั่งยังบอกว่า ยูยูจะไปตรงนี้ไปทางไหนเอ่ออันนี้อันนี้ลองแปลในหัวแปลได้ เสียงเดียวพูดไม่ได้ อะไรอย่างนี้นะ
ภาษามือ รายการเกี่ยวกับภาษาเดี๋ยวทำภาษามือให้ด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไอ้ไอ้ข้างบนภาษามือแต่ไอ้ก้องอะภาษาลิง
<chuckles>
แม่งยุกยิกยุกยิกไม่หยุด
ลิงตีฉาบเลย
อืม ใกล้เคียงกับการกายภาพบำบัดนะครับ อ้าว เมื่อกี้ เมื่อกี้ถึงไหน อา ภาษาอังกฤษ ทำไมถึงตอบ
คือภาษาอังกฤษอะถ้าที่จำได้คือ
must?
คำว่า must แปลว่าต้องทำต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นเป็นแบบว่าเป็นเหมือนคำสั่งเลยอะว่าคุณต้องทำอย่างนี้นะ
อืม
เมย์เนี่ยพฤษภาคมมากกว่า
อ๋อ โอเค
<laughs>
เฉลยดีกว่านะ <chuckles>
นัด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  สายตา
อืม
ดวงตามันเบิกโพลงมากเลย ดวงตามันเบิกโพลง
เขาตอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ว่า must เพราะ May แปลว่าเดือนพฤษภาคม
<laughs>
และ must เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
อ้างอิงความหมายจาก dictionary dot cambridge dot org นะฮะ เพราะว่าไม่มีหนังสือนะครับ ก็ต้องออนไลน์เอา คำว่า must นะครับ ใช้เพื่อบอกสิ่งที่จำเป็นหรือสำคัญที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรืออนาคต อย่างเช่น I must get some sleep แปลว่าฉันต้องนอนแล้ว หรือว่าใช้ในการบอกถึงเรื่องที่น่าจะเป็นไปได้อย่างแน่นอน อย่างเช่น Harry been driving all day he must be tired
อ๋อจะไปขับรถทั้งวันเลยนะ
Harry ขับรถมาทั้งวันแล้ว อะไรนะ
จะไปขับรถทั้งวันเลยนะ
อา Harry ขับรถมาทั้งวันแล้ว เขาต้องเหนื่อยแน่ นะครับ ส่วนคำว่า May นะครับ นอกจากพฤษภาคมแล้วนะ ก็ยังเป็นคำที่บอกในเชิงว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับ รวมถึงการขออนุญาตด้วย อย่างเช่น May I come in please
ไปที่ อ๋ออ๋อผมแต่สิ่งแรกคือพอผมพูดคำว่าพฤษภาคมไปปุ๊บนั่งไป
กูนึกว่าพี่กูจะตอบว่าอาจจะไง เมย์อาจจะว่าอาจจะหรืออะไรอย่างนี้
<laughs> พฤษภา
กุมขมับกันเลยนะ
<laughs>
พอพฤษภาคมไอ้นี่แหละครับเบิร์โพ
แบบแน่ใจอะ <chuckles>
เรียนลิแบบเรียนลิเรียนลิ เฮ้ยแต่ทีมเราได้เอ้ย
สองข้อสองข้อ
แต่อย่างไรแต่อย่างไรก็ดีครับ ข้อสองตรงนี้ถูกต้อง
เอ้ ย ไอ้กองมึงนะมึงนะมึงนะ
ข้อสุดท้ายตรงนี้นะครับ คุณกองชาววัดต้องฝ่าไปให้ได้นะครับ เพื่อเคลียร์เลเวลแรก กับคำถามในหมวดของ ฟังครับ <laughs>
เราอาจจะต้องเสียใครไป
ผมบอกเลยว่าข้อนี้เป็นข้อที่ ทีมงานว่าคัดสรรให้แล้ว แต่ทุกคนคัดสรรให้คุณมากๆเลย
ไอ้
ฟังตัวเลือกครับ
ตัวเลือกนะครับ ระหว่างกอไก่ครับ มิมิ หรือขอไข่ เทะ
เห็นแบบนี้คิดว่าภาษาอะไรครับ
ญี่ปุ่น
คำถามนะครับ ถามว่า ในภาษาญี่ปุ่น อวัยวะใดใช้ในการฟัง
เจ็ดวินาทีจับเวลาครับ
มิมิครับ
มิมินะฮะ
เคยเคยได้ยินคำหนึ่งคำว่า มิมิกุโมะ
อ่า ซึ่งแปลว่า
ก้อนเมฆมีหู
อ๋อเพราะนั้นก็เลยคิดว่ามิมิน่าจะเป็น
อื ม
มิมิน่าจะเป็นหู อืม
ไม่คิดว่าเป็นก้อนเมฆเหรอฮะ
เออ มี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 ออลลี่มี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 
พี่ไปไล่กลับเหอะเดี๋ยวเด็กจะไม่ไหว้แล้ว ครับ พี่หนูไหว้แหละเด็กไม่ไหว้หนูไปหลายคนแล้ว
ท่านผู้ฟังนะครับ ไอ้ทีมนี้นะครับทำควิซโชว์ที่มันกดดันมาหลายตอนเป็นควิซโชว์บันเทิงได้ในตอนเดียว
พี่ พี่เขาแบ็คลิสต์ทีมเราแล้วพี่
เอาไปลิงเราแล้ว
ครั้งหน้าถ้าจะมานะฮะ
สุดยอดจริงๆ
อย่ามากันหมดนะฮะ เอาแค่บางคนมาปวดหัว
ตอบมาเรียบร้อยนะครับว่ามิมินะครับ ถ้าถูกคุณจะเคลียร์เลเวลแรกได้โดยที่ยังอยู่กันครบสามคน แต่ถ้าผิดนะครับ คุณชาววัดของเรานะครับ ก็จะต้องหงอยเหงาไม่มีสิทธิ์เล่นเกมของเราต่อไป
อืม
คุณกองจะต้องออกจากการแข่งขัน และคุณเปเล่กับคุณนัทต้องตัดเลือกคนใดคนหนึ่ง มาเพื่อแก้ข้อนี้ให้ถูก และมิมิเป็นคำตอบที่สรุปกูกลับมาใครเป็นพิธีกรนะ
<laughs>
ไอ้นี่ก็ค้างไอ้นั่นก็ค้างค้างกันไปค้างกันมาค้างกันไปค้างมาตึกรถพัฒนาการตอนสิบเอ็ดรอคุณอยู่
และ และมิมิเป็นคำตอบที่ น่าสงสารจัง
อืม
อืม ถูกต้อง
เออ
เฮ้ย
ขอบคุณมิวติกี้นะครับผม
มิมิเนี่ย อย่างที่คุณชวัฒน์เขาบอกนั่นแหละ
แปลว่าหู
หือ
อืม
โอ้โห
แต่เทะเนี่ย อันเนี้ยผมไม่ทราบ แต่ผมว่าข้อมูลเนี่ยคุณเก่งน่าจะมี
ผมไม่ต้องโยนหรอกเทปไปว่ามือแค่นั้นแหละ
เจอ
โอเคครับ ข้อมูลมีแค่นี้ครับ จบละ
มีจบแล้ว ข้อมูลมีสองบรรทัด
จบแล้ว
มิมิหูเทะมือแค่นั้นเอง
เออ
แต่อย่างไรก็ดีนะครับ คุณสามารถเคลียร์คำถามในเลเวลหนึ่งได้ ดังนั้นคุณรับเงินรางวัลไปก่อนเลย สามสิบบาท
เออ ยังรอด
สามสิบ
เอาละครับ เลเวลหนึ่ง สามสิบบาทคุณได้รับไปแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ คุณทั้งสามคนยังอยู่กันครบ ดังนั้นตัวช่วยชุบชีวิตก็จะยังไม่ทำงาน ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจแล้วครับ ระหว่างคุณจะหอบ สามสิบบาทนี้กลับบ้านไปหารกันคนละสิบบาท และจบ หรือคุณจะลุยต่อในอีกสามข้อถัดไปในเลเวลที่สอง เพื่ออัปเกรดเงินจาก สามสิบบาทเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบบาท แต่คุณต้องคำนึงถึงอย่างหนึ่งดีๆนะครับ ถ้าในเลเวลสอง คนในทีมของคุณออกจากการแข่งขันทั้งหมด เงินรางวัลที่คุณจะได้รับจะเหลือเพียง สิบห้า บาทเท่านั้น
เรามาทำคอนเทนต์อยู่แล้วไหม
เออ เรามาทำคอนเทนต์อยู่แล้ว
เดี๋ยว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 
เรายื้ออยู่แล้ว
เออมึงคอนเทนต์ไปเลยเห็นหัวกูไหมร้อนๆอยู่เนี่ยตอนเนี้ยเออ
ตั้งแต่เมกูใช่ไหม
อ่าใช่ตั้งแต่เมย์แล้ว <laughs> อ่าเอาไปต่อดีกว่าเราได้ร้อยยี่สิบหรือเราได้สิบห้าบาทก็ถือว่าคนดูด้วยความรู้เรื่องภาษา
ใช่
เออ
ไปต่อ
ไปต่อครับ
ไปต่อครับ กับชุดต่อไปนะครับ สี่ ห้า และหก นะครับ คำถามเลเวลที่สองนี้นะครับ ความยากมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาบ้าง แต่อาจจะก็แต่ก็อาจจะมีคำถามที่ง่ายอยู่บ้างนะครับ ขอดูหมวดครับ
หมวดนะครับ เรามีมะม่วง เรามีอันดับ และเรามีโรค
น่าเสียดายจริงๆที่หมดเวลาไปซะก่อน กลับมาติดตามกันต่อว่าคำถามในหมวดมะม่วง อันดับ และโรค จะทำให้แก๊งซอต้องฟัง รอดพ้นจาก stage สองไปได้หรือไม่ ติดตามต่อได้ในครั้งถัดไปนะครับขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบ อย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ใน Facebook Fanpage Twitter Instagram YouTube ของ Feedpod และเว็บไซต์ feedpod dot net ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง feedpod สองพันสิบเก้า แอท จีเมล ดอท คอม Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast.